แฟร์ทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วยอ่ะ
Hvad sagde du?
Kom.
Hvad sagde du?
Jeg skal til samtale. Kom. Kom. Freja. Kom. Kom. Nej, kom. Nej. ทำอะไรวะเนี่ย เร็วๆ ค่ะก็พี่น้องจ๋าหลังจากที่เมื่อกี้มนมารับน้องแฟร์กลับบ้านนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาที่โรงเรียนอีกนะคะ เพราะว่าวันนี้มีนัดประชุมกับครูของอัญญานะคะ ตอนนี้อัญญาก็ยังอยู่ที่โรงเรียนอยู่นะคะ เพราะว่าเราจะเข้าไปประชุมกับคุณครูนะคะ ทุกๆปีนะคะ ก็ทางโรงเรียนก็จะให้ผู้ปกครองเข้าไปประชุมนะคะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ ก็ไม่นานนะคะ ก็พูดคุยพบปะพูดคุยเกี่ยวกับว่าแอนย่าเป็นยังไงบ้างที่โรงเรียนนะคะ กลับบ้าน โอเคเดี๋ยวนะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วคุณครูบอกว่าแอนย่าอะไรนะ แอนย่า dygtig pige มีเพื่อนเยอะ คุยเยอะในห้องเรียนเหรอ Snakker mig แล้วก็ยกมือขึ้นเมื่อ <laughs> ยกมือขึ้นถ้าอันย่ามีคำถามใช่ไหมอัญญาแต่อัญญาต้องอ่านหนังสือให้ไวกว่านี้ คุณครูบอกว่าต้องอ่านหนังสือให้ไวกว่านี้ แล้วก็ภาษาอังกฤษก็ต้องพูดเยอะกว่านี้ใช่ไหมลูก แล้วก็ mathematic คณิตศาสตร์บางอย่างอัญญาก็รู้สึกว่ามันยากใช่ไหมอัญญาเยอะ
Nej, noget er svært, noget er nemt.
บางอย่างก็ง่าย บางอย่างก็ยาก แต่คุณครูก็บอกว่าอัญญาเรียนทัน แต่ก็ต้องขยันทำแบบฝึกหัดนะใช่ไหมอัญญาแล้วก็โอเคมันเป็นสัมภาษณ์หรือว่าประชุมสั้น ๆนะคะ แค่ 15 นาทีก็เลยประมาณนี้นะคะคร่าวๆนะคะ แต่คุณครูเขาก็บอกว่าอยากให้อัญญาอ่านหนังสือให้ไวกว่านี้ แล้วก็ภาษาอังกฤษก็ให้พูดเยอะกว่านี้ จะได้ฝึกฝนในการออกเสียง
Hvor Freja er hun derhjemme?
ฟายากลับบ้านแล้ว โอเค กลับบ้านกันค่ะ
Bye bye.
โอเค ค่ะส่วนเมนูวันนี้นะคะ เราจะมาทำ2เมนูด้วยกันนะคะ2หรือ3เมนูประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยว ก็วันนี้ก็ นี่นะคะ เอาไก่ออกมา1ตัวนะคะ ไก่ตัวนี้ราคา20โครนนะคะ ซื้อตอนที่เขาลดราคาแล้วก็เอามาแช่ช่องแข็งไว้นะคะพี่น้อง อันนี้เราจะเอามาอบนะคะ แล้วก็ กินกับซอสนะคะ อันนี้เป็นซอสสไตล์ฝรั่งนะคะ แต่ฟ้าเขาถาม กินกับมันฝรั่งก็ได้ หรือว่าจะกินกับข้าวก็ได้นะคะ ส่วนวันนี้ฝาเขาบอกว่าขอกินกับข้าวนะคะมนก็ใช้ข้าวธรรมดานี่แหละค่ะ ข้าวหอมมะลินะคะ ก็ไก่อบ กินกับซอสสไตล์ฝรั่งนะคะ แล้วก็คู่กับข้าวนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ นี่วันนี้ ได้มะเขือม่วงมา2ถุงนะคะ ถุงละ20โครนหรือประมาณ19โครน ถุงละ19โครนนะคะ พี่น้องอ่อนแล้วก็สวยมากๆนะคะ วันนี้มนจะเอามาทำเมนูผัดไข่ แล้วก็คนที่จะรับหน้าที่หั่นมะเขือม่วงให้แม่ก็คือแอนยา
Mor?
อันนี้วันนี้มีผักให้หั่นนะคะ โอเค สวัสดีค่ะพี่น้องยัง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
วันนี้แอนยาจะมาหั่นอะไร
ทำมะเขือม่วงค่ะ
จะหั่นมะเขือม่วงนะคะ โอเค
Rød.
มันจะหั่นยากนิดนึงนั่นย่าแอนยาฟังแม่แอนยามันจะหั่น
Det er svært at skære det.
ย่ามันจะหั่นยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันเบลอ โอเค ล้างก่อนนะ ล้างก่อนแล้วค่อยหั่นนะโอเค
Men jeg kan godt lide, jeg er meget stærk, fordi jeg har bare tykke arme.
Nå, du har tykke arme.
Ja.
Vi skal have muskler, eller?
Eller I skal skære dem derude, eller hvad?
Ja.
Ja. Rulle op, hvor lang tid tager hun skære dem?
Hvor skal jeg stille dem her? Mor?
Ja.
Det er fordi, jeg skal vaske mine.
Ej, ja, jeg har også mange.
Nej, fordi det er virkelig svært.
Men jeg kan bare. Ja.
Men eller det her i midten af den, ikke?
Hvad?
อันนี้พอแล้วลูกสี่อันก็พอลูกน้องยะจ๋าพอแล้วสี่อันก็พอ
Er det lige meget, hvor store de er?
อือฮึ
Hvad?
ก็มันจะยากนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็คงจะรู้ว่ามะเขือม่วงมันก็คล้ายๆมะเขือยาวนะคะ เพียงแต่ว่ามันเป็นสีม่วงนะคะ พี่น้อง แล้วเนื้อเขาจะแบบว่าเป็นฟองๆ แล้วก็จะหั่นยากนะคะ แต่ พอ ตอนที่หั่นชิ้นแรกนี่จะยากหน่อย แต่พอเนื้อเขาเปิดแล้วมันก็จะง่ายง่ายขึ้นนะคะ ก็ เละก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าฟายาเขาขอหั่นหนึ่งลูก พี่อัญญาหั่นสามลูกนะคะ ส่วนแม่ก็จะเป็นคนผัดนะแอนย่าแม่จะผัดไข่นะ
Mm.
Jeg lover sådan med æg อะลูก Med ris.
Mm, det lyder lækkert.
ฟายาลูจะลีเลกัสไหมอ่ะ
Ja.
ฟายจะกินด้วยไหมคะ
Ja, ja.
โอ้ ไผ่มานี่แม่ทำเองเยวีเซอร์เห็นไหมนี่ลูก นี่ไง เอาอาหารด้วยกันนะ โอเค โอเค
Okay, jeg gør det.
นี่ไง นี่ไง โอ้ <laughs> ใส่พวกอย่างนี้นะ Ja, sådan.
Ja.
ไปแล้วอันนั้นก็ได้ โอเคเอามาใส่ตรงนี้ลูก
Og jeg han.
อันนี้เก็บใส่ตรงนี้ เก็บใส่
Må jeg er det lige nu?
Ej, er det der okay?
เดี๋ยวดีโอเค
Har jeg skåret flot?
โอเค พูดสิ
เสร็จแล้ว
โอเค ถ้างั้นแม่จะเอาไปผัดก่อนนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นซอสที่ชื่อว่าปาเนซอสนะคะ นี่นะคะ อาหารวันนี้ก็แบบผสมผสานนะคะ แล้วก็มี พริกน้ำปลานะคะพริกป่นนะคะ
Jo.
อันนี้ก็คือไก่ย่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ
Det vidste jeg ikke.
Mor, jeg kan kun lide ris.
เหรอ น้องแฟร์บอกว่าหนูชอบแต่ข้าวนะ หมายถึงว่า ไม่ชอบมันฝรั่งนะคะไฟชอบกินข้าวมากนะคะ ถ้ามีอาหารที่มีข้าวนี่คือน้องไฟจะชอบมากนะ อันนี้ลองซอสกับอันนี้เป็นยังไงบ้าง อร่อย
อร่อย
ส่วนผัดมะเขือม่วงแม่นี่ไม่มีใครลองชิมเลยนะ ฝาเขายังกินไก่อยู่ แต่รสชาตินี่คืออร่อยมากนะคะ เพราะว่ามะเขือม่วงนี่ออกหวานมากนะคะ พี่น้อง นานๆได้กินทีนะคะมะเขือม่วงอ่อน ส่วนโหระพานะคะ พี่น้องมันซื้อมาจากร้านแขกนะคะ15 โคนนะคะ ติดป้ายว่ามาจากประเทศเคนยานะคะ ใบเขาก็สวยมากนะ แต่ออกจะเป็นสีเขียวเขียวมากเลย แล้วก็ กลิ่นมันไม่เหมือนกลิ่นมันไม่หอมเหมือนโหระพาไทย จากประเทศเราเลยนะคะ พี่น้องเพราะ ว่า
Kan du lide det her?
มันจะออกฉุนๆนิดหน่อยนะคะ แล้วก็หอมก็ไม่สู้เท่านะคะ ก็ แต่เขาก็มีมาขายนะคะ จากประเทศเคนยานะคะ
Må jeg så bede om mere ris her?
อือฮึ กินก่อน อืม อืม โอเคอันนี้ฝากช่องนะ
พี่น้องจ๋าอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ เอาเช็ดมือก่อนเช็ดมือก่อนแล้วค่อยขอบคุณค่ะ หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ เอา
อันนี้เก่ง
หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ อืม
Og nu
บะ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 
ผัดมะเขือม่วง
Ja.
Hvordan smager det?
Ja, godt.
Og upsi.
แซ่บ
Kan du ikke forklare lidt mere?
Nå.
Kan du ikke forklare lidt mere?
Smager bare godt.